อาหารเด็ก วันนี้ลูกสาวขอผัดแตงใส่ไข่ ไม่ใส่หมูนะคะ ด้านโน้นของฝรั่งน้อยกับยาดา ข้าวผัดไข่ ใส่เบคอนนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ห้านาทีได้กินพี่น้องคะ แบบง่ายๆ อืม เด็กๆพร้อมเสิร์ฟตักข้าว เหลือปิดท้าย ใส่ต้นหอม ยาดาข้าวผัดอะลูก ข้าวผัดเบคอน นี่ยาดาอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ อ่า เตรียมล้างมือลูกกินข้าว
Oh,
อันนี้ของ อันนี้ของฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยกินผัดแตงไหม
โอเค
โอเค
ไม่.